รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โต๊ะแชร์มหาชน ถ้าไฟไหม้จะเอาอะไรไป ระหว่างเงินสด 50,000 บาท
หรือเครื่องดนตรี 1 ชิ้น
ก็บางทีเครื่องดนตรีบางชิ้นมันก็แพงกว่า50,000อีกนะ แล้วมันก็เอาไป เล่นเอาตังค์มาได้ ขายก็ได้
ผมเล่นดนตรีไม่เป็น แต่ที่บ้านมีเปียโนอยู่ตัวหนึ่งแต่ตัวนั้นก็คือ คีย์ออกบ้างไม่ออกบ้างแล้วต้องยกไปต้องเสียแรงซ่อมอีกนะก็เลยเอาเงินแล้วกัน50,000ไปก่อนดีกว่า
แล้วเอาไปทำอะไรเอาไปทำอะไร
ก็เอาไปซื้อเปียโนตัวนี้แหละอะไรล่ะจะทำอะไรล่ะ
มหาชนอยากรู้เรื่องเพลงดังเพลงโดน
เพลงที่ทำให้คนรู้จักผมในวงกว้างเพลงแรก คือเพลงเลิกราครับเป็นเพลงที่ไปร้องที่ไหนคนร้องไห้ที่นั่น นะครับคือไม่น่ามาฟังมันเลย
เขาซื้อ
เพลงที่ชอบที่โดนใจจริงๆเนี่ยคือเพลงคนของเธอ มันเป็นเพลงที่เกิดขึ้น ในสถานการณ์ที่คือเอาเป็นว่าผม เมา เลย
งั้นถาม Tattoo Colour เลยไหม
ดีครับดี
เพลงดัง
จริงๆมันก็เพลงดังมีเยอะนะครับแต่ก็ช่วงนี้ที่มันก็กลับมาดังอีกหนึ่งรอบเนี่ยก็จะเป็นเพลงฟ้า
ใช่เพราะมีคนเอามาท่อนฮุกมาเปลี่ยนใหม่
มันฟ้า
ถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจ
บอกกันสักคำเป็นไร
เขาตอนนี้ที่วัยรุ่นเขาร้องกันทุกผับคือ
ฟ้า
ถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจ
ส่งมาทำอะไร ซึ่งเขาเนี่ยบางคนมันมาแบบมาตลกกว่านั้นคือแบบว่าเหมือนกับ พอเจอเพลงฟ้าแล้วเพลงฟ้ามาแล้วทุกคนก็หยิบมือถือเตรียม story แล้วไง ปุ๊บจะโทษดิไม่ถ่ายปุ๊บฟ้า ส่งมาทำอะไรก็หยุด
ได้อันเนี้ย
แล้วก็ไป
ส่ง
ไม่แต่มันก็คือไม่รอให้จบเพลงก่อนวะ
เลยตอน
เพลงร้องต่ออีกหลายท่อนเลยนะรอก่อนเลยเนี่ย
ทีหลังก็เปลี่ยนสิส่งมาให้
ผมกลัวมันเล่นไม่จบไงพี่ คืออย่างเพลงฟ้าเนี่ยก็คือรัฐก็แต่งเพราะว่าแบบว่าขับรถมาแล้วแบบ ขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วร้อนแล้วฟ้าร้อนนึงวะสุดมาสุดท้ายก็แต่งก็ประมาณก็แค่นั้นมันก็ไม่ได้เกิดจากอะไรที่แบบ อกหักรักคุดใดๆเพราะจริงๆแล้วอย่างที่พี่แมวพูดก็คืออันนี้ผมประสบการณ์ของผมกับรัฐนะครับจริงๆผมไม่ได้แต่งเยอะแต่รัฐจะเป็นคนที่แต่งเยอะกว่าก็คือรัฐจะแบบแต่งเกือบทุกเพลงเลยก็แบบจะมีที่มาแต่ละวันแบบ งงๆอ่ะงงแบบอ๋อนี่มันก็ได้เหรอสมมติแบบเหมือนกับว่าเพลงขาหมูเงี้ยสมมติเราเกลียดนู่นเกลียดนี่แต่เราสุดท้ายเราก็เอาอยู่ดีเช่นแบบว่าเกลียดจังความอ้วนใครๆก็รู้แต่ยังสั่งขาหมูกินอยู่ดีมันเลยมาพ่วงว่าเกลียดความรักเนี่ยที่ทำให้เสียใจแต่ก็ยังไม่เคยเข็ดอะไรประมาณนี้คือหาเรื่องที่จะพูดไปอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ครับ
แล้วเพลงที่ตัวเองชอบที่สุด
ที่ผมชอบที่สุดนะครับน่าจะเป็นเพลงซิงเกิลใหม่นะครับชื่อเพลง ซุปเปอร์คาร์แคร์ คือที่มาของเพลงนี้มันเหมือนพูดว่าตอนนี้ Tattoo Colour เราไปเขียนเพลงที่แบบให้เป็นคำที่แบบคนเราไม่ค่อยพูดกันอ่ะเหมือนว่าให้มันดูยุ่งยากเข้าไว้สุดท้ายแบบเฮ้ยเราจะจีบผู้หญิงนี้ยังไงวะจีบผู้หญิงว่าเอ้ยเราแบบบ้านเรารวยเราหล่อแล้วนี้เฮ้ยบ้านมีซุปเปอร์คาร์ว่ะ เด็กผู้หญิงคนไหนพี่ซุปเปอร์คาร์นี่ไงซุปเปอร์คาร์แคร์ <laughs> คือว่าสุดท้ายมีร้านล้างรถนะอะไรประมาณอย่างเงี้ยคือมันก็เลยเป็นมุกที่ผมก็เลยพูดเล่นๆไปว่าซุปเปอร์คาร์แคร์ไหมล่ะเล่นตลกๆกันเพื่อนๆในวงเคาะโต๊ะหมดเอา สุดท้ายต้องมาร้องซุปเปอร์คาร์แคร์บนเวทีคอนเสิร์ตซุปเปอร์คาร์แคร์ คนคิดแล้วสุดท้ายคนมันร้องว่าซุปเปอร์คาร์แคร์ได้จริงๆผมไม่ตกใจว่ามันทำงานได้ดีอะไรเงี้ยก็เลยว่ารู้สึกประทับใจกับเพลงนี้ครับผม
ก็ดีนะ
มีที่มาทุกคน
ที่มาแปลกๆน่าสนใจมาก
มันมีแต่ที่แปลกๆนะครับผมไม่ค่อยมีแบบเรื่องจากชีวิตจริงเท่าไหร่หรอก
แล้ว
เดี๋ยวนะครับมีคนดาวอยู่ครับมีคนดาวครับผม
หลับแล้ว
ยังฟังอยู่เฮ้ยไปที่เขาเลยดิ
ว่าไง
ปู่จานคุณต้องบอกเลยว่าเพลงที่คุณแจ้งเกิดคือเพลงอะไรและเพลงที่คุณชอบมากที่สุดของคุณอ่ะ
คือเพลงอะไร
จริงๆแล้วเพลงแจ้งเกิดคือเพลงตราบธุลีดินฮะจริงๆแล้วเพลงเนี่ยทำมานานมากคือเพลงผมเนี่ยทุกเพลงจะใช้เวลาย่อย นาน พอปล่อยเพลงไปปุ๊บเนี่ยมันทุกเพลงเลยมันจะไม่มีกระแสมันจะไม่ดังมันต้องใช้เวลาระยะหนึ่งบางที6 เดือนบางที2 ปี
โอ้โห
มันมีเพลงหนึ่งอ่ะซึ่งปล่อยไปประมาณ6 เดือนวิวตันอยู่ที่ประมาณ2 ล้านชื่อเพลงเพลินฤดีอยู่ๆมามันก็พอคนเริ่มเข้าใจมันวิวก็จะพุ่งเราจะสังเกตจากวิวนี่เป็นส่วนหนึ่งในการเขาเรียกอะไรดูสถิติว่ามันเป็นยังไงของในเพลงเราแนวทางของมันจะเป็นยังไงอยู่ๆเพลงก็พุ่งกันมา48 ล้าน ภายในไม่กี่ประมาณเดือน2 เดือนอ่ะก็แสดงว่าคนอ่ะย่อยเพลงผมยากนี่คือจุดอ่อนของผม
48 ล้านยังย่อยยากอยู่นะ
ไม่
ไอ้จาก2 ล้านกว่ามันจะไป
6 เดือน
48อ่ะมันใช้เวลา6 เดือน
มัน6 เดือนมันมีแค่2 ล้าน
6 เดือน2 ล้าน
ใช่
เพลงนี่30 ปียังไม่กี่แสนเลยยังไม่กี่แสนเลย
เพลงพี่เพิ่งหาลง YouTube ได้
อ๋อเหรอ
โอเค
โต๊ะแชร์มหาชน โต๊ะแชร์มหาชน
ว่าไง
ปู่จานครับผมต้องบอกเลยว่าเพลงที่คุณแจ้งเกิดคือเพลงอะไรและเพลงที่คุณชอบมากที่สุดของคุณอ่ะ
คือเพลงอะไร
จริงๆแล้วเพลงแจ้งเกิดคือเพลงตราบธุลีดินฮะจริงๆแล้วเพลงเนี่ยทำมานานมากคือเพลงผมเนี่ยทุกเพลงจะใช้เวลาย่อย นาน พอปล่อยเพลงไปปุ๊บเนี่ยมันทุกเพลงเลยมันจะไม่มีกระแสมันจะไม่ดังมันต้องใช้เวลาระยะหนึ่งแล้วก็เป้าหมายจริงๆแล้วผมอยากให้เพลงผมจริงๆเอาจริงๆจากใจอ่ะผมไม่ได้อยากมาบูมบามอะไรเลยผมอยากให้เพลงมันอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่มันตั้งใจฟังจริงๆ แต่มันจับพลัดจับผลูมันยังไงก็ไม่รู้ฉันอยู่เฉพาะกลุ่มฉันเรื่อยๆ
ก็คือใครที่ฟังนะครับตอนนี้ก็คือปู่จานงดรับงานแล้วนะครับ
ทีแรกก็จะเป็นอย่างนั้นแหละพอลูกน้องเยอะเราอยู่ไม่ได้ ทีมงานเยอะไม่ทัวร์คอนเสิร์ตตายกันหมดแล้ว
ครับแล้วเพลงโปรดอ่ะ เพลงชอบจริงๆ
เพลงที่ผมชอบของตัวเองก็เป็นชื่อเพลงว่าภวังค์จิตฮะ
เพราะ
คือผมเป็นคนที่เขียนเพลงส่วนใหญ่เนี่ยมาจากความคิดตัวเองที่ประสบพบเจอหรือว่าจินตนาการของตัวเองร่วมภวังค์จิตมันพูดถึงสักวันหนึ่งเราจะต้องเสียใครสักคนหนึ่งอะที่เป็นญาติผู้ใหญ่เป็นใครก็ตามทุกคนจะต้องเดินเข้าสู่จุดนี้
คนที่เรารัก
ไม่เราก็เขาก่อนไม่เขาก็เรา แล้วเราจะคิดว่าถ้าเราเสียไปอ่ะมันเหมือนกับเขาไม่ได้ไปไหน มันเหมือนกับเขาอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วมองเราอยู่ปกป้องเราอยู่คุ้มครองเราอยู่เพลงนี้มันก็เลยรู้สึกว่าเวลาฟังแล้วมันเกิด กำลังใจสมมติเราเหงาเงี้ยเอาเพลงนี้มาฟังบางทีปู่ย่าอะไรที่เสียไปแล้วอาจจะคุ้มครองอยู่ก็ได้
อืมอืม
อาจจะดูแลอยู่อีกฝั่งหนึ่งของโลกอะไรเงี้ยมันก็เกิดจินตนาการตรงนี้ขึ้นมาครับก็เลยรู้สึกว่าเวลาฟังเพลงตรงนี้แล้วก็รู้สึก
อืม วังจิต
มีกำลังใจในการ ก้าวต่อ
ใช้ชีวิตต่อ
ครับ
ชื่อเพลงพลังจิตใช่ไหมพลังจิตใช่ไหม
พลังจิตใช่ไหม
ภวังค์
ภวังค์
ภวังค์จิต
ภวังค์จิตคือจิตที่อยู่ในภวังค์
ภวังค์อ๋อที่ภวังค์อยู่ภวังค์จิต
ภวังค์จิต
เดี๋ยวต้องไปหาฟังหน่อย
นะ
อ่ะมาทางเอ๊ะบ้างดีกว่าครับผม
เพลงโดนใช่ไหมพี่
เพลงโดนก่อน
เพลงที่ทำให้ตัวเองดัง
ที่แจ้งเกิดอ่ะ
เพลงแจ้งเกิดชื่อเพลงว่าไม่มีตรงกลางครับแต่เพลงผมส่วนใหญ่จะเป็นคุณฟองเบียร์แต่งหมดทั้งหมดเลยผมจะเป็นคนที่ถ่ายทอดเฉยๆแต่เพลงนี้เกิดจากการที่ผมจะมีช่องเสียงคล้ายๆพี่โจ้วงพอช แล้วเขาอยากจะทำเพลงเพลงนี้
อืม
ให้เป็นเพลงที่ฟังสบายๆเขาก็เลยบอกว่างั้นพี่เอ๊ก็ลองร้องดูแล้วกัน แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้อยู่ค่ายแกรมมี่ครับผมก็ยังเป็นเทปยังเป็นแผ่นปินโก้แผ่น demo อยู่ แล้วทีนี้แผ่นเนี้ย ถูกเปิด ตอนเสนองานโปเตโต้คือผมทำงานให้เบื้องหลังให้โปเตโต้ด้วยช่วงนั้น แล้ววันนั้นคนที่ present งานเปิดเพลงผิด จะเปิดเพลงโปเตโต้
พอเปิดเพลงเรา
ใช่ครับอากูก็เลยถามว่าเพลงใครวะ นั่นแหละครับผมก็เลยได้มา
เป็นที่มาโดนเลย
ใจถึงขนาดนี้มันก็เป็นเพลงที่พลิกชีวิตเหมือนกันเป็นเพลงที่โดนแล้วคนตอนนั้น จะมีเว็บของเอ็มไทยฮะจะมีคน search หาเยอะที่สุดในปี 2012 ใช่พี่มีเพลงพูดไม่คิดมีเพลงไม่มีตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
แล้วเพลงที่เราชอบล่ะเพลงตัวเองที่ร้องมานะ
เพลงที่ผมชอบชื่อเพลงว่าตั้งใจครับ
เพราะ
จะเป็นเพลงอยู่ในอัลบั้มเนี้ย เพลงตั้งใจเนี่ยมันจะพูดถึงเวลาคนที่เราอกหักเนี้ยให้มุมมองใหม่กับความผิดหวังของความรักเวลาที่มีความสุขกันอย่างเงี้ยพี่เวลา moment นั้นนะจงจำไว้บ้างไม่ใช่จำเวลาที่แบบว่าเขาไม่ดีกับเราเขาไปมีคนอื่น เราผมว่าถ้าคนเรามันอยู่ด้วยกันได้พูดคุยทุกอย่างแล้วก็ไม่มีความลับต่อกันมีความซื่อสัตย์ต่อกัน แล้วมีการอัปเดตความรักต่อกันเรื่อยๆดีกว่า ผมว่าสิ่งนั้นมันน่าจะประคองความรักได้เยอะได้ดีกว่าการที่ฉันเป็นของฉันแบบนี้เธอเป็นของเธอแบบนี้ เวลาที่ต้องการความรักจากเขาเราก็ทำทุกอย่างให้เขาใช่ไหมพี่ทำจนกว่าที่เขาจะชอบในสิ่งที่เราทำ เมื่อได้กันเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บคราวนี้ปล่อยจอยแล้ว เอาเป็นไหมเวลาได้ใครถ้าคนปล่อยจอยแล้วใช่ป่ะ
ใช่
ปล่อยจอยด้วย
ใช่
ไอ้ปูจ๋ามตอบเขาดิ
ใช่ใช่
ช่วงเวลาความสุขที่ว่านะมันเกิดขึ้นเร็วมากนะมันจำไม่ได้
ใช่จำไม่ได้
แป๊บเดียว
แต่ความเจ็บปวดอะแป๊บเดียวแบบความเจ็บปวดอ้าวอยู่ดีเลิกกันปึ้งอ้าว ทุกอย่างกลับเจ็บปวดโอ้โหไปตลอดชีวิตกว่าจะลืมคนคนนี้ได้ทำไมมันยาวนานจังให้เรามองในโลกทั้งสองแง่มองทั้งความสุขและความทุกข์ที่จะเจอแล้วให้มีความรักตัวเองไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เป็นข้อคิดที่ดี
ข้อคิดที่
นะ
รักตัวเองอะ
ต้องรักตัวเอง ก็แล้วหาความสุข ในภาพนั้นอ่ะให้เจอดีกว่านะ
ใช่ครับพี่
ใช่โอเค
อ่ะพี่ท็อฟฟี่บ้าง
ครับ
เพลงแจ้งเกิดเพลงโดนมีเพลงอะไร
เพลงโดนเอาเพลงโดนก่อนแล้วกันเนาะเพลงโดนนี่คือเป็นเพลงแรกในชีวิต ซึ่งเพิ่งจะมาทำเมื่อไม่นานมานี้ครับ ตอนที่เราอยากเป็นศิลปินแบบมากๆตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย ความฝันของเราคือไม่แกรมมี่ก็ RS ยุค 90 นี่เราฟังตั้งแต่โอ้โห ต้นๆยุค 90 นะเราฝันว่าเราต้องเป็นศิลปินให้ได้เราก็ประกวดดนตรีประกวดเต้นเพื่อที่จะให้พาตัวเองมาอยู่ในจุดที่เราอยากจะเป็นคือศิลปิน แต่ ระหว่างทางเนี่ยมันเดินแบบนี่เดินแบบ
โอ้โห
โดมอนแมนนะฮะ
โดมอนแมนนะครับ
เดินแบบประกวดเต้นท็อปสตาร์พาเลทสมัยก่อนนู้น
ป๋าพี่วิลลี่ป๋ากับพี่วิลลี่ตอนเขาวัยรุ่นอ่ะ เขาเป็นคนที่หล่อมากหล่อแบบหล่อมาก
แล้วตอนนี้ยังแม่
มันกลายพันธุ์ใช่ไหมแม่
เงียบทั้ง
แม่จะบอกอย่างนั้นใช่ไหมเล่นตัวเองก่อนดีกว่า
ไม่ใช่เขาพูดแค่ว่าเมื่อก่อนไง
ครับคือ ฝันอยากจะเป็นศิลปินแล้วเราก็ได้ทำอย่างอื่นไหลมาจนมันไม่ได้เข้าวงการสรุปแล้วท้ายที่สุดแล้วเราชอบร้องเพลงเราก็ไปร้องเพลงในผับ ร้านเหล้าร้านอาหารเพื่อที่วันหนึ่งรอวันหนึ่งฉันต้องเป็นศิลปินให้ได้ความตั้งใจสูงมาก ทีนี้ไปประกวดตี 10ฮะพอประกวดตี 10ปุ๊บ ไปเรียนแบบเป็นก๊อปปี้โชว์เรียนแบบพี่อ่าง พอเรียนแบบอ่างเติงเติงไม่เรื่องแล้ว ชนะที่หนึ่ง เข้าวงการโดยการมาเป็นศิลปินตลก
โต๊ะแชร์มหาชน โต๊ะแชร์มหาชน
ทีนี้ไปประกวดตี 10ฮะพอประกวดตี 10ปุ๊บ พอเรียนแบบอ่างเติงเติงไม่เรื่องแล้ว ชนะที่หนึ่ง เข้าวงการโดยการมาเป็นศิลปินตลก คือเขาคิดว่าเราเป็นตลกตั้งแต่แรกแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้เล่นคาเฟ่เลยเราเป็นนักร้องผับมาเลยแต่เอาวะ โอกาสมันมาแล้วเดี๋ยวต้องเป็นนักร้องให้ได้แต่คือพยายามก่อนพยายามอยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่อย่างเงี้ยเรียนรู้จากพี่หม่ำเรียนรู้จากพี่เท่งพี่โหน่งจนเข้าไปอยู่เวิร์กพอยต์เลย ท้ายสุดแล้วเล่นละครเป็นพิธีกรยังไม่ได้ร้องเพลงสักที สรุปมาได้ร้องเพลงคือตอนที่ทำวง3บาท50เรียนแบบ Room 39 ก็เฮ้ยพอมีงานเข้ามาในรูปแบบการรับคอนเสิร์ตเป็นร้องเพลงก็ไม่มีเพลงตัวเองอะร้องเพลงคนอื่นก๊อปปี้คนอื่นเลียนแบบศิลปินไปเรื่อยๆทีนี้ เฮ้ยเราควรจะต้องทำเพลงตัวเองได้แล้วโอกาสในการเป็นศิลปินมึงมาถึงแล้วเกือบ40แล้วตอนนั้น ก็คือทำเพลงตัวเองชื่อว่าเพลง โสดเกิน เพลงแรกของ3บาท50นะครับก็คือบ๊อบบี้มือกีตาร์ผมเป็นคนแต่ง แล้วก็เป็นเพลงที่มันก็ไม่ได้ดังอะไรมากมายก็คือแต่มันเป็นเพลงที่ภูมิใจที่เลือกมาเพราะว่ามันเป็นเพลงแรกที่ทำให้เรามีคำว่าศิลปินเต็มตัวที่มีเพลงเป็นของตัวเองเพราะตั้งก่อนเนี่ยเราทำอย่างอื่นมาเพื่อที่จะรอคำนี้ สรุปแล้วมันยาวนานตั้งแต่เด็กประถมตั้งแต่มัธยมดีกว่าจนมาถึงวัยเข้ามาอยู่ในวงการ10 กว่าปีไม่ได้เป็นศิลปินนะไม่ได้เป็นอย่างที่ใจฝันแต่มันคือความโชคดีคือเฮ้ยเราได้เรียนรู้ได้เก็บประสบการณ์ได้เก็บตังค์ได้ สะสมประสบการณ์เพื่อนฝูงอะไรเงี้ยจนพอมันสุกงอมปุ๊บเฮ้ยวันที่เป็นศิลปิน เรารู้แล้วอ๋อมึงไม่ควรเป็นศิลปินตั้งแต่แรกแล้วเพราะอะไรเสียงเราไม่ได้ดีเราไม่ได้โดดเด่นในเรื่องเสียง
ครับ
แล้วเพลงที่ชอบอะไร
เพลงที่ชอบคือเพลงยอดมนุษย์ครับ
เพราะ
พอเราได้เป็นศิลปินปุ๊บ Workpoint เห็นคุณค่าเรียกวงเรา3 50ที่เราทำกันเองเนี่ยเข้าไปเซ็นสัญญาเป็นศิลปินภายใต้สังกัด Workpoint ทำเพลงให้เราเพลงแรกก็คือ ขอแต่งให้ก็คือให้ผู้ใหญ่ในบริษัทแต่งให้ชื่อว่าเพลงยอดมนุษย์ตอนนั้นเราแต่งตัวกัน6คนสี6สีพอ6สีปุ๊บเขาก็บอกว่างั้นคอนเซ็ปต์เป็นยอดมนุษย์ไป Power Ranger ตัดชุดยอดมนุษย์ใส่แล้วก็ออกเพลงยอดมนุษย์ สีเหลืองทำงานวันจันทร์กวาดวัดทูลานไม่พระสะดุดอย่างเงี้ยสีชมพูทำงานวันอังคารอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยเนื้อก็แบบอะไรอะตลกโปกฮาเด็กแต่กลายเป็นเพลงที่ยอดวิวสูงสุดใน3 บาท50คือ85 ล้านวิว target ก็คือ เป็น target เด็ก ราคาอนุบาลรับงานโรงเรียนประถมราคาอนุบาลรับงานโรงเรียนประถม
คอนเซ็ปต์
นี้เลยครับ
รู้ซะบ้าง
ซึ่ง แตกต่างกับความคิดที่ รับงานผับกูต้องผับ รับงานผับศิลปินทั่วไปเขาใฝ่ฝันรอ เทศกาล festival คือสงกรานต์ ปีใหม่ วง3 บาท 10รอเทศกาลเดียวทั้งปีวิ่ง4งานคืองานวันเด็กคืองานวันเด็ก วันที่แบบงานแน่นที่สุด
ไม่มีคู่แข่ง
ไม่มีคู่แข่ง
สบาย
ทัวร์4งานวันหนึ่ง
เมาทงเมาเทนอะไรได้ขึ้นคอนเสิร์ตกับ
บิ๊กเมาเทนไปก็จะไปอยู่ชื่อเวทีเหมาะสมมากอโคจร อโคจรฮะอยู่กับน้าเน็กแต่อยู่กับน้าเน็กนี่อยู่ 6-7 ปีเลยขึ้นทุกปีเพราะเป็นวงที่ หยาบคายที่สุดหยาบคายที่สุด
ขึ้นกี่โมงครับขึ้นกี่โมงครับ
ขึ้นก็ขึ้นต้องขึ้นดึกที่สุด
แล้วสภาพนี้ขึ้นดึกสุดอะพี่
ครับ
ใช่ไหม
ครับตี 4ตี 5ป่ะ
ลิ้นเหลวหมดแล้วครับ
ตัวช่วยมีก็ไม่ไหวแล้ว
ไม่มีอะไรช่วยได้ละ
มานี่เลยพี่อิน
คุณคือวงหญิงล้วนวงแรกเลยป่ะ
ไม่ใช่ค่ะวงแรกที่เกิดมาแล้วหนูรู้จักก็ Mighty Queen ต่อจากนั้นมาก็เป็นชื่อวงว่าวงผู้หญิงที่มีพี่รสสุคนได้มือรางวัลกีตาร์ระดับเอเชียอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จำชื่อวงไม่ได้อีกวงหนึ่งค่ะ
มีจำได้
ใช่มี
ตั้งแต่พี่เด็กๆเลยวงผู้หญิงล้วน
ใช่อ่ะแล้วก็มีบูโดกันในยุคนั้น ที่แบบว่าตอนนั้นก็เปิดโลกทัศน์ให้ทุกคนว่าแบบเฮ้ยผู้หญิงเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
แต่เมื่อก่อนวงสมัยก่อนนะพอเป็นผู้หญิงล้วนไม่ค่อยประสบความสำเร็จแปลกมากคือเรา รุ่นเก่าอ่ะก็ยังมีความรู้สึกว่าผู้ชาย
ใช่
ทำอะไรได้มากกว่าผู้หญิงอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยได้รับการยอมรับเท่าไหร่
ก็ไปออดิชั่นตามร้านนะคะก็ถามสมาชิกมีกี่คนอย่างเงี้ยพอบอกว่าผู้หญิงหมด เขาก็ไม่รับออดิชั่นเลย
ให้เหตุผลไหมแม่
ก็เนี่ยเหตุผลเหมือนพี่โน่บอก
มีความรู้สึกว่าใครจะมาดูวะดูผู้ชายล้วนดีกว่า
แต่ว่า ผู้หญิงเล่นดนตรีมันต้องไม่ได้อ่ะไม่ดีไม่ work
ความเชื่อโบราณ
ความเชื่อโบราณ
ความเชื่อ
ใช่ในยุคนั้นน่ะ
ผู้ชายเป็นใหญ่อยู่ยัง
แต่หารู้ไหมพอเขาเล่นนะไปนั่งฟังเขาทุกวันแค่ทุกคืนเลย ไอ้ตรงซอย
หนูก็เห็นหมดแหละว่าป๋าไปกับใครอ่ะ
น่ะ
เก็บข้อมูลเพราะฉะนั้นมันต้องเข้าเพลงแจ้งเกิดเลย
เพลงแจ้งเกิดที่ทำให้ออกทีวีครั้งแรกแล้วแบบตื่นเต้นทุกคนนั่งร้องไห้หน้าทีวีคือชายา ชายาชายชายาอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ชายา
แล้วตกลงใช้ยาไหม
ไม่ใช้ค่ะ
โอเค ผ่าน
เพลงที่ชอบที่สุดอ่ะ
คือของวงเหรอคะ
ใช่
ขอให้เหมือนเดิมค่ะ
ขอให้เหมือนเดิมอันนี้
ก็เป็นเพลงอมตะไปแล้วอะ
เพราะอะไรแม่เพราะอะไรแม่มึงชอบเพลงนี้แม่
ก็พี่โน่พูดอยู่ไม่ฟังเหรอ
เอ้าเหรอ
ก็นี่ไงพี่โน่พูดบอกว่าเพลงอมตะไปแล้วไง
แล้วแม่ไม่มีเหตุผลว่าชอบเพลงนี้เพราะฉันมีบรรยากาศ
ก็ชอบเพลงนี้ก็ตรงๆเลยทุกวันนี้มีทำมาหากินมีตังค์ได้ก็ขอให้เหมือนเดิมไง
ถ้าเป็นภาษาแม่ทำมาหา
ทำมาหาไปทุกวันนี้ก็ขอให้เหมือนเดิมไง
นี่ผมต้องการแม่พูดแบบนี้
เนี่ยส่งไปเดี๋ยวแม่เขาเล่นเองแหละเขาชอบ
เขาเป็นคนที่เก็บอะไรไม่ได้เดี๋ยวส่งอะไรไปเดี๋ยวเขาต้องเล่นเห็นเขาบอกว่าก่อนที่จะมาเป็นบูโดกันค่ายเพลงปฏิเสธมาเยอะมาก
ก็เรียกเพื่อนๆทุกคนคุยแล้วบอกให้เอานักร้องออก
3ความลับของซุปตานั่นก็คือเรื่องที่1นะครับเคยเป็นนักยิมนาสติกระดับจังหวัดนะครับเพราะคลั่งไคล้หนังจีน
พี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่ม
เพราะว่า
หนูได้สืบประวัติพี่แมวมาแล้ว หนูเป็น FC เก่าพี่แมวสมัยหนูเด็กๆแต่ตอนนี้หนูไม่เป็น FC พี่แมวแล้วพี่แมวเป็นนักกีฬา
แป๊บนึงตากล้องคิ้วขมวดแล้ว เอาให้อยู่นิ่งๆมั่งจะได้จับโฟกัสถูกว่าจะจับตรงไหน
ยืนอ้างต่างกันแค่นี้เอง แค่นี้เอง
ผมคิดว่าเป็นน้องดิมหน่วยก้านเขาให้
โอ้โหโทษนะผมกับวันนี้ก็ไม่ต่างกัน